สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผม WORGAMER นะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับรถที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ครับ คือเอาง่ายๆครับท่านผู้ชม มันไม่ค่อยแรงฮะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมทั้งนั้นนะครับ ถ้าหากถ้าเพื่อนๆว่ารถไหนไม่ค่อยแรงก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ คันแรกเลยครับ เป็นคันเอ่อ Extreme นะครับท่านผู้ชม ที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะคุมยากในตอนต้นๆนะครับ อ่าอาจจะได้มาช่วงแรกอาจจะขับแรงแน่นอนครับ แต่ช่วงปลายๆนะฮะหลังๆ ก็จะแอบตึงนิดนึงครับ เพราะว่ารถคันนี้นะฮะก็คืออันดับแรกเลยคือคัน Extreme ก็คือคันนี้เลยนะครับ แต่ต้องมีเพื่อนๆมีตัวแย่งผมแน่นอนเลยนะว่ารถนี้มันแรงมากเลย แต่เอาง่ายนะเพื่อนๆนะครับ แล้วผมจะพูดเพี้ยนทำไมนะ เอาง่ายๆครับคันนี้ก็ ถ้าใครขับไม่ดีคือ เย่เลยครับนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคุมยากมากนะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเราขับแล้วเสียหลักคือมันไปเลยอะนะ มันไม่เหมือนคันอื่นนะครับ ถ้าเทียบกับคันอื่นแล้วก็คันอื่นขับง่ายกว่าครับ แน่นอนครับคันนี้ช่วงแรกๆอยากขับยากฮะ แต่พอเราอัปเกรดไปเรื่อยเออจะเริ่มขับดีขึ้นนะนะนะครับ ถ้าเราอัพเยอะอะนะ แต่ช่วงแรกๆก็จะแย่หน่อยนะสำหรับคันนี้นะ ผมให้คันนี้เลยครับสำหรับ Extreme นะครับ แต่ถ้าได้ได้ทางตรงคือค่อนข้างที่จะแรงมาก หน้าที่นี้อยู่ที่การอัพด้วยนะ ให้มันอัพเต็มอัพอัพเต็มอาจจะขับง่ายขึ้น แต่ช่วงแรกๆหน่อยขับยากจริง คือแบบ เออแบบหักนิดเดียวแม่งตอนเข้าโค้ง ถ้าเราขับผิดพลาดคือแม่งสะบัดเลยนะครับคันนี้ อ่ะ ต่อไปคันที่สองครับ ซูบารุนั่นเองนะครับอ่ะหลายคนอาจจะดูรถนี้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะแต่รถนี้ผมให้เลย <laughs> ในทีมสมรรถนะนะครับ ผมให้ซูบารุคันเดียวเลยครับอ่ะอย่าง อีโว นี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ก็ยังเข้าโค้งดีกว่าซูบารุอะนะ เพราะว่าบางจังหวะซูบารุไม่ไม่ค่อย smooth นะคันเนี้ยคือแบบผมอ่ะช่วงแรกทุกท่านชมมาเดิมผมพูดเลยแรกๆคุณได้มาเออเฮ้ยแรงว่ะแรงว่ะแต่ถ้าหลังๆนะคุณนะผมบอกเลยแม่งไม่ไหวครับคันนี้แม่งแซงใครแทบไม่ได้นะเออนาทีนี้ก็อยู่ที่คนขับเหมือนเดิมครับ ผมก็อัพประมาณนี้นะแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work อยู่ดีอะนะครับถ้าอัพขนาดนี้แล้วนะครับถ้าเทียบกับคันอื่นผมว่าคันอื่นแม่งขับสนุกกว่านะครับ พวกนี้ยังเข้าโค้งดีกว่าฮุนไดยังเข้าโค้งดีกว่า มันเป็นในเกมนี้นะผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหมแต่ผมเล่นมาหลายคันแล้วนะนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วว่าผมเล่นหลายคันขนาดไหน อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมเป็นผู้เดียวนะทุกคนนะ ผมเปิดให้ดูไงนะว่ามันเล่นหลายคันนะครับ โอเคนะวะ เออ ก็ประมาณนี้แล้วนะ ประมาณนี้ดูแค่จากเต็มนี่ก็บอกไปเลยนะครับว่าบอก เพราะว่าไม่เล่นหลายคันขนาดไหนนะ นะครับ สำหรับซูบารุนั่นเองนะครับ ต่อไปทีมสปอร์ตทีมสปอร์ตนี้ผมไม่แน่ใจว่าคันไหนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมรู้สึกว่า ฝั่งทีมสปอร์ตมันก็ ผมว่ามันแบบ มัน balance อยู่นิดหนึ่งนะเออยังแบบ มันก็ยังแบบพอมีแบบแซงได้ เพราะว่าในนาทีนี้อยู่ที่คนขับด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าคันไหนนะท่านผู้ชมสำหรับทีมสปอร์ตถ้าท่านผู้ชมที่แนะนำได้ว่าคันไหนที่แบบเออห่วยว่า เออนั่นแหละครับก็สามารถบอกด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าคันนี้ นิดหนึ่งนะครับคันนี้แบบมันไม่ค่อยฮิตในเกมด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าคันนี้นะครับ เพราะว่าอัพเต็มแล้วก็บางอย่างก็แบบรู้สึกรู้สึกว่าสู้คนอื่นยังไม่ได้ แต่ก็พอได้อยู่ครับ แต่ก็ยังไม่ได้นิดหนึ่งครับ ก็คันผมว่าน่าจะเป็นคันนี้นะ ถ้าทุกคนคิดว่าคันไหนนะ Watch เอ่ออะไรวะ Volkswagen นะครับคันนี้นะครับ รู้สึกว่าแบบมันช้ากว่าคนอื่นนะนะอืมสำหรับท่านผู้ชมคิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ครับสำหรับรถที่แบบไม่ทนงไม่ถนัดอะนะ แบบมันเข้ากับสไตล์คนขับด้วยนะใครขับเก่งก็โคตรเก่งนะณที่ณที่นี้คือผมบอกกับรถที่แบบยังไม่ได้อัปเกรดนะเออแบบช่วงแรกๆค่อนข้างอันนี้เลยนะคันนี้คือแบบ ไม่ได้อัพอะไรแบบโอ้โหขับแรกๆแบบขับโคตรยากเลยถ้าเทียบกับคันอื่นคันคันอื่นขับถูกกันมาแต่ถ้าหลังๆถ้าเรามีการอัปเกรดเอออัพเยอะๆแม่งจะขับง่ายขึ้นแน่นอนเหมือนซูบารุเลยครับผมให้สองคันนี้เลยที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีในเกมนะอืม แรกๆนะครับ ซูบารุยังอัพเต็มเต็มนะผมยังไม่ถูกใจเลยมันยังแบบสู้คันอื่นยังไม่ได้เพราะว่าผมลง rank นี่เจอแต่คนแบบเร็วกว่าผมไม่รู้ว่าทำไมอะนะอาจจะเป็น rank ผมสูงหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะความคิดส่วนตัวนะ ก็ rank ผมก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านชมว่าความคิดที่ผมต่อไปนะฮะท่านชมแนะนำกันได้นะครับ ว่า เอ้ย ผมคิดเหมือนกันเลยพี่นะครับเออเรื่องยังไงว่ารถนู้นห่วยกว่านะเดี๋ยวผมจะทำการเล่นแล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเพราะว่าอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมจริงๆสำหรับประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้แบบยาวนานนะ ก็ค่อนข้างที่จะ มีประมาณนี้สำหรับรถที่ไม่ค่อยถูกใจนะครับ อืมประมาณนั้นเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำรถที่แบบถูกใจแล้วกันครับแล้วก็มีโค้งข้อดีค่อนข้างเยอะนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ Let's go.